สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ <coughs> สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมก็สลัดนะครับพาขึ้นมาหาเห็ดคือเก่าครับมื้อนี้เราอยู่กันที่ป่าบ้านสร้างหอมครับอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ
จ้ะ
มาถึงป่าใหม่ๆเห็ดออกหลายครับ นี่พอแล้วครับ เห็นเลยครับ
กำลังสิแจ้งเด้
เบิ่งพี่น้องเลย กำลังขึ้นเลย
แม่นจ้ะ
หายคนนิดหน่อย ซึ่งเขาจะไปเก็บหลวงพ่ออยู่
เก็บเงินไปก่อน
เอานิดหน่อยไปก่อนครับ ดอกงาม
บ่ค่อยดินเปื้อนปานใดเนาะฝนบ่ตกใส่
จุดแรกแห่งมันครับลุ้นกันต่อครับ เอาเห็ดระโงกขาว ดอกแรกแห่งมันมาเข้ามาแล้ว
มันมีไข่ด้วยเนาะ
ฟ้าสางกันเลยครับแจ้งแล้วตี 5แล้วครับตอนนี้ กลับมาถึงหมู่นี่ครับ
ดอกใหญ่เด้อ
กำลังเป็นไข่ครับ
แม่น
เห็ดระโงก ดอกบ่ค่อยใหญ่โซนนี้แต่ก็ดอกงามพอแล้วอยู่
เห็ดออกใหม่
สองนะครับ ดอกที่สามเฮา สี่ครับ
กินไข่ไปก่อนเด้อจ้ามื้อนี้
กินไข่กับสุดยอดแล้ว เดี๋ยวว่าก่อนนะไปข้างในครับ ขาวทางนี้มาสลัด จะไข่แล้วนับบ่ได้หรอก ขุดกันต่อครับพี่น้องมันเบิ่งมันก็สิซอยนับอยู่
ไข่ก็แข็ง
เดี๋ยวก็แข็ง นี่ละโงกขาวครับ ถ้าแม่นเป็นดอกคือสิงามครับไปเป็นแถวเรียงสาบลา
ตัวนี้บ่เอาเลยมันกำลังสิ
เอาได้ เอาโลด
บ่มันโตบ่ได้เป็นไข่
เอาไปเลยครับ
มันหกแน่เด้อจ้าบ่คือต้นจ้ากันที่แก่นี่
อันนี้เดือดง่ายแล้ว
โอ้มื้ออื่นอีกขึ้นดอก
พาเบิ่งสลัดมันแมนบ่มันก็ยังรูปทรงก็ผิดรูปพาพี่น้องมาเบิ่งจากดอกหนึง แมนครับเห็ดระโงกขาวครับ ตอนเขามา ให้บ้านสองหอมเพิ่นติดประกาศป้ายแล้วได้ครับ ว่าเห็ดเบื่อครับมีคนกินเห็ดเบื่อ อันตรายครับถ้าบ่แน่ใจจั่งซี้ก็พาคือผมพาให้เสาหลันเบิ่งนี่เด้อครับ คือเสาหลันพาให้เบิ่งนี่แหมครับจั่งซั้น <laughs> โอ้โตด วันนี้ก็มานอยู่ครับ13 3113ครับ พอได้เป็นทุนมาหาเห็ดให้พี่น้องเบิ่ง <laughs> ฮะ ผงนกดอกงามแม่งชมพูเลย เห็ดละโงกแดงครับ
โอ้เป็นหมู่ใหญ่เนาะ
ใจเย็นๆเก็บไปเรื่อยๆเฮาก็จะได้เองล่ะ ละโงกขาว อ้าวสาวลันพอแล้วครับ ออกเป็นโฮมเลยเด้โอ้ยดอกงามแม่งเนาะ
แม่นเดี๋ยวบ้านก่อน บ้านกันจ้ะ
มาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
เก็บยาวเลยจ้ะ เพิ่นว่าออกหนาเด้มื้อนี้
ดอกกลมตูม
งามเนาะ
แม่นดอกแง่ดีเลย ดอกนึงครับ อ๋อขับเบิ้งพี่น้องเอ้ย สะโอนเลยครับ
แดงหมดเลยบ้าน
นี่คือละโงกแดงครับ
งามจัง
จุ่มหมู่บ้านนี่ เห็ดละโงกสีนี้ก็กินได้คือกันครับ แกงแซ่บคือกัน
โอ้ยคนเป็นจุ่มเลย
งามแล้ว
ดอกคือสิสุดยอดคักเลย
เห็ดละโงกขาวครับ
อ๋อบ่ทันหนาเลยเนาะ
ปาดมาสะอ้อนพี่น้องครับเบิ่งสาวลานเพิ่นได้ โอ้โหดอกใหญ่ๆเลย
ละโงกดงจ้ะ
ดอกใหญ่อีหลีครับ
โอ้
พี่มาเบิ่งครับ ไอ้ยา โอ้โห
ตุ้มซ้ำใด
พี่ โอ้ยทั้งไตมี
โอ้ ของดี
หวังคือ
อุ้ย
โอ้โหสำจันเก่า
แม่ขาลายจ้ะ
แดงคาร่ายออกอยู่ข้างๆเลยครับ โอ้ออกข้างๆครับดอกตุ้มๆงามๆนี่ครับ สะอ้อนแต่ผู้ใดดอกงามนี่แหละเนาะ ไอ้กับผมนี่พอได้ดอกเทาๆครับบ้านๆ <laughs> ตามมาอยู่อรดนิดก็ได้ พอได้ว่าละซะลั่น
โอ้บ่ได้ดอก
บ่ได้แล้วครับถอดออกซิเจนแล้วรุ่นนี้
ตามมาอยู่คนเห็น
ด้านบนเท้าทิมครับเบื้องด้านล่างก่อนนี่พอได้อยู่เด้อ ส่วนนี้ดอกงามอยู่แข็งอยู่
ออก
แต่ว่าขาบ่ค่อยสวยครับเพราะว่า
งามๆเลย
หอยทากกินหมด เห็ดระโงกแดงครับส่วนนี้ รสชาติก็คือกันครับกับเห็ดระโงกทั่วไปครับเพียงแต่ว่าสีสันจังซี่ทั้งผีเพิ่นบ่ค่อยนิยมนะครับแต่แถวบ้านบ่ยงกับฟาดเรียบครับจังซี่ ของแซ่บครับ บ่ว่าสิผัดสิแกงอร่อยครับ ถ้าเป็นดอกตุ้มเอาไปแกงแซ่บแต่ดอกบานจังซี่เอาไปผัดครับ ผัดใส่ โหระพาสไตล์ผัดหอยลายครับแซ่บ
บ้านเด้อจ้ะ
บรรยากาศยามเช้าๆครับเขามาส่วนใหม่กับพ่ออีกแล้วครับ สีแดงแรงฤทธิ์เลยครับ ออกมองแล้วดอกส้นนี่เขาเรียกว่าแม่หมานครับ
ออกผืดคือสิงามคักเนาะ อุ้ยนี่จุ่ม
ออกเป็นแถวมาซะละ อ๋อยังมีตุ้มอยู่บ่
มีอยู่ อุ้ยพี่อุ้ยออกมาจังสิ
พูดข้างหลังโอ้โห ครับเปิดก็เปิดครับก็ พอแล้วครับพี่น้อง
มาจ้ะ
พอแล้วพอแล้วพอน้ำเพิ่นแล้ว
บานจุ่มเลยจ้า เป็นเสืออย่างดีเลยได้นี่เห็ดนี่
ละโงกเหลืองครับ ติดตามรับชมให้ดีเด้อพี่น้อง ช็อตนี้ห้ามพลาด ถ้าพลาดแล้วพี่น้องจะว้าวเสียดายทีเด้ เบิ่งบ่จบ แต่เบิ่งน้ำเราว่าเป็นสะออนนำกันครับ เอาเก็บไปเรื่อยๆครับ มาลุ้นครับแถมแถมแถมโอ้โห นี่
เป็นคู่เลยจ้า
ครับจุ่ม
บานแล้วก็จุ่มต่อ
นี่ครับ เห็ดเฮา งามเนาะ
แม่นจ้ะ
สำนีกำลังแกงแซ่บครับ สดหอนๆใส่ผักติ๋วเด้ หรือว่าจะใส่อันนั้น สมใบม่วงก็แซ่บครับ
ดอกกำลังสวยเลยจ้ะ
ถือก้อนนี่เอาไปผัดใส่หมูกรอบก็แซ่บได้ซะลั่น เห็นปะที่เห็ดแซ่บๆครับ เห็ดละโงกนะครับ ผัดใส่หมูกรอบ ผัดกะเพรานะ
ไข่ก็ยังมีอยู่เนาะ
แม่น
เว้ยรอบนี้ดอกคือบ่ใหญ่คันใหญ่แฮะ แต่ห่มบ่
ออกไปเรื่อยๆ
นึกว่าจะสิบานหมดนี่จ้ะ ยังมีจุ่มให้เก็บอีกตัวนี้
หมานอยู่วันนี้โอ้ยอดแล้วครับ ไป มีแห้งใจได้พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันมวนๆนี่ครับเฮียเนา ลุ้นกันต่อครับ
ดอก VIP เฮาหมด
ใหญ่อีหลีครับ ดอกป๊อด พี่น้องเบิ่งน้ำเนี่ยไกลๆนะครับ
โอ้ยหนูไข่
โอ้ยมีไข่พร้อม
เออ
นี่ครับ
จ้ะ
เอ้าสุดยอดเลย พี่น้องกับมวลน้ำเฮานี่ละเก็บไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา มีอีกบ่เคลียร์บ้างนี่พี่น้อง อาจจะออกเรื่องไรมาได้บ่บ่สาวล้าน หมดแล้ว กับโซนหนึ่งครับ ดอกงามๆตุ้มๆเลย เห็ดละโงกเหลือง บางหมองกระเทาทิ่มครับ ผมก็บ่เข้าใจคือกันว่าจังใดเนาะป่านี่ มองออกก็ออกมองเทาก็เทาครับ
เอานอก็นอ
แต่เฮ็ดเฮาดอกงามอยู่ ดอกใหญ่
ฮะ
เฮ็ดเฮาดอกใหญ่ดอก พอแล้วนะ ครับ พอคือกัน
โอ้ย ครับ อย่าสิคิดอ่ะ
ไปสะออนนำเพิ่นอยู่ครับ หมู่หนึ่ง มาแล้ว มาแล้ว
หมดหลายแมงกิน
โอ้ นำเพิ่นอยู่ดี เห็นแต่ว่าก็ได้ครับ
เห็นว่ามากวงมาไก่อะ
ขี่รถจากศรีสะเกษมาฮอดอุบลพี้ สู้จะแล้วครับ ตากแดดตากฝนมา มามอเตอร์ไซค์ได้ครับ
คือสิฮอดเนาะ ขับรถ 5 ชั่วโมงเต็มๆ ค่ะ ว่าสิมาเก็บเห็ดนี่โดยตรงเลยค่ะ
ก็เป็นไข่ออกทีหลัง ดอกตูมออกก่อน
สิเริ่มไล่แล้วเนาะ
สิเต็มแผงอะเด้ครับนี่
สิ 30 หน่วยแล้วจ้ะ
สิเต็มแผงแล้วครับ ไข่เบอร์ 0 ยันเบอร์ 1 หายกว่าเห็ดอันนั้นนะ เห็ดฟาง ครับ ส่วนนี้ครับ เห็ดผึ้งแดงขาลายกำลังออกใหม่
เห็ดออกใหม่เลยจ้ะ
มาโซนนี้ครับ เห็นบ่ เออ
กำลังออก
ดอกเดียว
มื้ออื่นก็สิไล่หลายเติบอยู่เด้อ
ว่าอยู่โซนไหนคือยังมีดอกเดียวอยู่นี่ เนี่ย
บ่มีทันไล่
เคลียร์เบิ่งสลังมีหมู่บ่ มีไข่บ่ บ่เห็นครับ โดดเดียวเดียวได้ดอก ผึ้งแดงขาลายครับโซนนี้ ย่างมาตั้งไกล มาพ้ออยู่พี้ครับ ป่าไฟไหม้ เริ่มอ่อนแรงโรยราตามวัยครับ ที่ผมยืนอยู่ด้นผมเซาเมื่อยครับ <laughs> ย่างมาไกลแฮงเลยพี่น้อง โอ้ ยอมรับเลย กว่าสิมาพ้อพี้โซนใหม่ ได้ดอกสลันหาเลือกเอา ก็มีดอกตูมอยู่ โอ้ มันเน่า
เน่าแม่
เดี๋ยวยังมีดอกตูมอยู่นี่
ดอกหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ไปต้องก็มี
บ่
เออ
เอาตัวไหนก็ ปอกแป๊กปอกแป๊กสิเต็มเด้อ
เอา เต็มกะตาจนล้นรถมาแล้ว ครั้งแรก ครั้งแรก โดนมาเทื่อครับ
มื้ออื่นเราต้องเอาเด็ดกว่านี้เนาะ
มื้ออื่นเราจะเอาเข่งมาใส่ เขาใส่สาวลัน
ใบไม้ก็หลายอยู่
ใส่เข่งลงไปเลย นั่งในเข่งกลับบ้าน <laughs> มาถึงที่เด็ดของเห็ดระโงกแดงครับ
เจ้าเก็บนำเพิ่นเทื่อหนึ่งก็ให้มันใหญ่กว่านี้แน่เด้อบ่
โอ้ยเนาะ
พอ
เอา เอา
มาเก็บนำเพิ่นเทื่อเดียวก็
เพิ่นให้ส่ำนี้ล่ะเนาะ
ได้มุดูหมอหาเอา
รุ่นนี้ต้องใส่แว่นขยายครับ
เป็นตาฮัก
ดอกงามอยู่
โอ้ย ละโงกแดงแกงน้ำอ่องตองเลยเด้อจ้ะ
สีจะคล้ายๆกับเย็นตาโฟเด้ แต่ไปแกงออกคล้ายๆกันครับ
แกงรวมทุกเห็ดเนาะ
แต่ว่าถึงว่าเห็ดที่คือเย็นตาโฟเลยก็คือเห็ดกอแดงใหญ่ เวลาไปแกงนี่ สีงามแฮง เต็มตาแล้วครับ ลุ้นกันต่อไป มาครับ มาดูครับ นี่ เบิ่งนี่ก่อน เบิ่งดอกนี่ก่อน
นี่
เดี๋ยวเราเบิ่งก่อนตี
นี่แม่
บ่แม่น
มันบ่แม่นเลย
เห็ดเบื่อ เห็ด
บ่แม่นละโงกเด้อ
เบิ่งกินเบิ่ง ดมกินเบิ่งล่ะ คิวบ่ บ่แม่นนะ
บ่แม่นเนาะ บ่แม่น
บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นทั้งคู่
เห็น
ดอกไข่แต่บ่แม่น
บ่แม่นจ้ะ บ่แม่นละโงกเด้อ
แม่น แม่น เบิ่งขา
นี่ ดอกมัน
เห็ดเบื่อครับ เฮ้ย เหม็นขิวฮอดพี้เลย เห็ดเบื่อนั่น จักพากันมาฮอดไสบุครับ หลงป่าครับ ทานน้ำเย็นๆ มีปลาใหญ่อยู่เด้นี่ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็สุดยอดเนาะ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่หาดูโหดแฮงครับ เพราะว่าหาหมายใหม่ๆบ้างนะครับ ขับไปเรื่อย หลงทางไปฮอดเกือบแม่นฮอดเมืองลาวครับพี่น้อง แต่เวลากลับมาก็โดนเติบคือกัน เพราะมันถ้าลงทางผิดนี่ขึ้นผิดคูเลยนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าเต็มที่แล้วล่ะ ผมกับสาวหล้านะครับ ก็เบิ่งคลิปให้จุใจเลยครับ ขอมีความสุขในการรับชมคลิปครับ มื้อนี้ผมกับสาวหล้าลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่ เต็มกะต่าคือกันเด้อ อย่าหาว่านี่เนี่ย นี่นี่นี่แม่ เบิ่งเด้อ เอ้ย หลวงพ่อกับเณรน้อยเต็มกะต่าเลย